สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อลำลองอีกตัวหนึ่งค่ะ เสื้อตัวนี้จะถักให้ ผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ หรือผู้หญิงใส่ก็ได้ เป็นเสื้อแบบสบายๆเนาะ หรือใส่ตอนหน้าหนาวหน้าหนาวหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะลายมันจะโปร่งๆอยู่แต่ว่ามันก็จะถ้าใช้ไหมพรมมันก็จะหนาอยู่นิดนึงค่ะ ก็เห็นแล้วว่าเป็นลายถักที่ไม่ยาก แต่ว่า พอถักออกมาแล้วผสมกับสีดำเนาะตรงขอบก็สวยดีค่ะ ดูแล้วสวยดี เห็นแบบแล้วก็คือแบบเรียบๆนะ แบบเรียบๆ ทีนี้ตรงที่เราจะขึ้นตรงคอนะคะ คือเขาจะคอแหวกนะ คอตรงนี้นะคะ ตรงนี้อยู่ช่วงประมาณสี่ดอกถักนะคะ ช่วงนี้นะ แล้วเราก็ค่อยถักขอบ ถักไล่ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจจะ แหวกขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าเราพอถักถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ถักด้านนี้ก่อน ด้านนี้ไปพอตรงนี้ก็จะเป็นวงแขนใช่ไหมคะ ถัก พอมาตรงนี้ก็โค้งตัวนี้นิดนึง แล้วก็ทำคอ อันนี้เป็นแผ่นหน้านะคะ แผ่นหน้านะ แล้วแผ่นหลังก็มาเชื่อมตรงไหล่นะคะ แล้วก็ถักฝั่งนี้แยกกันมา แล้วเราก็ค่อยมาเก็บคอ ต้องเผื่อฝั่งละสองเนี่ยค่ะ ถ้าจะเห็นนะ นี่นะคะ เผื่อที่เราจะทำขอบเนี่ยค่ะ 2 อัน ฝั่งละ2 อัน เพราะเราจะถักขอบเนี่ยมาผสมกับสีขาวใช่ไหมคะ สีขาวถักขอบนะ ก็เป็นหลักประมาณนี้ค่ะ เป็นหลักเป็นขอบอะไรของเรา เนี่ยค่ะ ลายนี้ก็ เห็นแล้วก็สวยดี แล้วก็มาถักขอบ อันนี้คือเขาผสมกับสีขาวนะ ผสมกับสีขาวทำขอบมันนะคะ แต่ตัวลายตัวนี้บุภาจะมี pattern ให้นะคะ พอดีได้แบบมาแล้วเขามี pattern แล้วก็เห็นว่าสวยดี แต่ว่าตัวลายนะคะ ก็คือจะไม่ยากค่ะ ตัวลายถักนี้ไม่ยาก แต่ว่าจะมายากตรงทำคอนะคะ หลายท่านตรงทำคอ เพียงแต่ว่าตรงทำคอนี้นะคะ พอเราถึงตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ ก็ถักขึ้นไป พอถึงตรงนี้นะคะ เว้นมา2 เว้นตรงนี้มา2อัน แล้วก็ถักขึ้นไปกลับไปกลับมานะคะ เป็นขอบข้าง พอมาตรงนี้โค้งมันมานิดนึงนะคะ โค้งมานิดนึง โค้งมานิดนึงแล้วก็ขึ้น พอเราเก็บมันก็จะโค้งพอดีค่ะ ตรงนี้นะ อาจจะเข้ามาสักประมาณ2ตัวเนี้ย 2ดอกตัวเนี้ย 2ดอกหรือ3ดอกเนี่ย3อันตัวเนี้ย เนี่ยเป็นโค้งตรงนี้นะคะ ขึ้นไป ลักษณะคอพอเราเก็บอะค่ะ เก็บขอบมันก็จะเป็นรูปโค้งนะ รูปโค้ง ส่วนด้านหลังนี่ก็เว้นตรงคอเนี่ยค่ะ ตรงคอเขาจะโค้งใช่ไหมคะ เขาจะโค้ง แต่ทีนี้ว่าเราจะล่นสักแถวหนึ่งก็ได้ค่ะ คอด้านหลังเนี่ยค่ะ เนาะ ตรงแขนนี่ก็เนี่ยค่ะ ตรงชาย จะเป็นเสื้อ ตัวยาวนะคะเสื้อตัวยาวนะเสื้อตัวนี้จะตัวยาว ถ้าตัวยาวอย่างเงี้ยค่ะจะต้องหลวมๆนะถ้าทำแคบอย่างเงี้ยค่ะมันจะสวมมันจะฟิตตรงก้นตรงก้นแต่อันนี้ต้องทำหลวมค่อนข้างหลวมนิดนึง ถ้าไซส์นะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงลายถักกันค่ะอันนี้แบบมันจะมาจางๆแบบนี้นะคะพอได้แบบเขามาถ่ายมาก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่ค่ะก็เอาเป็นว่ารูปทรงเขาเป็นแบบนี้นะก็ถ่ายบุผาค้างหน้าจอไว้อยู่พักหนึ่งแล้วเราก็เอากล้องมาถ่ายก็ได้ค่ะ ส่วนตัว pattern อันนี้ pattern นะ pattern แบบตัว pattern นี้ก็จะเป็นลายที่ไม่ยากหลายคนเห็นปุ๊บนี่ก็ทำได้แล้วค่ะก็ทำได้แล้วตัวนี้นะ ตัวนี้เวลาเราขึ้นโซ่เนี่ยค่ะขึ้นโซ่อันนี้เขาให้เห็นว่าด้านข้างเวลาเขาถักให้ดูนะเวลาขึ้นโซ่เราก็ถักตรงชายอะค่ะถักเป็นวงเลยยาวๆเลย ถักเป็นโซ่ยาวๆตามที่เราต้องการว่าเราจะเอากว้างแค่ไหนนะแล้วเราค่อยมาขึ้นลายตรงนี้ค่ะ ขึ้นลายเพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะง่ายนะมันจะง่ายให้ลายลงตัวเพราะมัน ถักวนเราถักขึ้นจากข้างล่างนะคะขึ้นไปเป็นวงกลมขึ้นไปจนมาถึงตรงเนี้ย ตรงที่เราจะทำคอนะคะเราค่อยมาแยกทำแผ่นฝั่งนี้ แล้วก็ทำแผ่นหลังนะคะถักขึ้นไปแล้วก็พอถักขึ้นไปใช่ไหมคะก็ถักต่อแล้วก็ขึ้นวงแขนวงแขนนี่เขาจะไม่กว้างเท่าไหร่นะคะวงแขนนะ วงแขนจะไม่กว้างเท่าไหร่ เนี่ยค่ะอันนี้ลายอันนี้ตัวอย่างลาย เดี๋ยวบุภาจะมาถักตัวลายให้ดูนิดนึงว่าถ้าเป็นไหมพรมจะเป็นยังไงนะในตัวลายนะคะ อันนี้ไม่ได้ถักไว้เพราะว่าเป็นลายที่ไม่ได้ยากเนาะไม่ได้ยาก พอเราถักโซ่ยาวๆถ้าใช้ตัวนี้จะใช้ไหมพรมหรือไหมซัมเมอร์ก็ได้นะคะของบ้านเราแต่ว่าถ้าใช้ อันนี้มันเสื้อเมืองหนาวเขาเนาะ แต่ถ้าใช้ไหมพรมรีดออกมามันก็จะห่างๆอยู่ค่ะเดี๋ยวมาดูอันนี้ปูผาใช้ไหมพรมของลิซ่าเหลือเศษไหมอยู่ เข็มใช้เข็มเบอร์3นะคะเข็มเบอร์3จะมาขึ้นต้นให้ดูถ้าเวลาเราขึ้นต้นใช่ไหมคะกรณีที่เราทำโซ่ยาวๆไปแล้วใช่ไหมคะทำโซ่ยาวๆนะ เราขึ้นต้นของบุผานี่ใช้3หลักโซ่3โซ่3นะคะ ก็ปักให้มันเป็น พันหัวเข็ม1ครั้งใน3หลักเลยนะคะ3หลัก อันนี้ปักลงตรงในโซ่นะคะ3หลักลงในโซ่นะ เนี่ยค่ะ3หลักก่อน แล้วก็ เว้น2โซ่เว้น2โซ่นะคะเว้น2บนข้างล่างก็เว้น2มาปักลงโซ่ที่3นะคะ เว้น2ถ้าใช้ไหมพรมมันจะห่างนะคะเนี่ยห่างก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันค่ะลายนี้นะ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะไปใช้ไหมอะไรแต่ว่าจะถักเป็นเสื้อลำลองตัวใหญ่ๆจะใช้ไหมอะไรของเราก็ได้ แล้วแต่เราเนี่ยค่ะเป็นตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆผสมกันไปนี่นะคะ ถ้าใช้ไหมเส้นใหญ่ก็จะเสร็จไว เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆโคร่งๆนะคะให้ท่านผู้ชายใส่ก็ได้นะผู้ชายใส่ได้ นี่นะคะ เราปักลงไป อันนี้ใช้3หลัก พอเราถักโซ่ยาวๆไปอย่างนี้ค่ะอย่าเพิ่งเอามาชนนะเดี๋ยวบุภาจะแนะนำว่า พอเราถักไปจนว่าเราได้ตามความต้องการของเราแล้วใช่ไหมคะความต้องการของเราหมายความว่าเราเอามาวัดรอบเอวเรานะคะตรงประมาณสะโพกนะเพราะเสื้อตัวนี้ชายยาว ตรงสะโพกค่ะว่าเราจะเอากว้างเท่าไหร่ ความกว้างนะคะแล้วเราก็มาชนกัน อันนี้2โซ่ เวลาลงเนี่ยค่ะตัวดอกตัวเนี้ยให้มันลงคู่นะคะตัวนี้นะนับให้ลงคู่นะคะอย่าง2 4อย่างเงี้ยค่ะนับให้คู่ พอรอบวงรอบตัวค่ะก็ให้เป็นคู่นะคะอย่าให้เป็นเศษนะถ้าเป็นเศษเดี๋ยวจะยากเวลาทำแขนทำคออย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าให้ลงเป็นคู่ ตัวดอกนะคะเวลาเรานับ อันนี้จะถักให้ดูหน่อยเดียวเพราะว่ามีแพทเทิร์นอยู่อันนี้เป็นลายที่ไม่ได้ยากค่ะลายไม่ยากนะ ลายไม่ยาก พอ เราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะเราจะมาเชื่อมกันนะพอเราได้ จำนวนดอกเป็นลงคู่แล้วนะเดี๋ยวเราจะเอามาต่อกัน อันนี้2 4 6แล้วเราจะมาต่อใช่ไหมคะโซ่2อย่างเงี้ยค่ะพอเราถักจะมาวนชนกันเอามาชนแบบนี้นะคะมาชนกันแบบนี้ให้เป็นวงกลมนะ นะคะมาชนกันแบบนี้ แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยเราก็เอาไหมเนี่ยมาชนกันก็เว้นประมาณ2โซ่ใช่ไหมคะ ก็มาผูกอย่างเงี้ยค่ะ มาผูกมาเกี่ยวข้างล่าง นี่นะแล้วเราก็ค่อยตัดไหมผูกก็ได้ค่ะ เนี่ยเกี่ยวแบบนี้นะคะ เนี่ยเกี่ยวไปแล้วเราเพราะว่าเราต้องเก็บชายอีกทีหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเกี่ยวอย่างนี้ไว้นะคะ ในขั้นตอนที่เราจะทำเป็นวงตัวเข้าไปใช่ไหมคะที่เป็นวงนะอันนี้วิธีนะ วิธี ทีนี้ รอบต่อมา พอเราตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะรอบต่อมาก็มาโซ่3โซ่3นะคะโซ่3แล้วก็ทำหลักนะคะก็คือพันหัวเข็ม ตรงนี้ พันหัวเข็ม1ครั้ง3หลัก 3หลักนะ ถักให้คุณผู้ชายใส่ก็ได้ค่ะถ้าเขาใส่ถามเขาก่อนนะว่าเขาจะใส่ไหม <laughs> บางทีเขาอาจจะไม่ใส่ต้องถามก่อน แต่ว่าใส่ของเราเองก็ได้ค่ะอันนี้เว้น1โซ่นะคะเว้น1โซ่พอดีไหมนี้มันจะฟูๆนิดนึง นี่นะคะ เว้น1โซ่ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ก็3หลักพันหัวเข็ม1ครั้ง3หลักแล้วก็เว้น1โซ่ พอดีเป็นลายที่ไม่ยากนะแต่ว่าเห็นแล้วสวยนะคะแบบเขาสวย เวลาเขาทำแบบสวย ก็มาชนกัน แต่ไหมถ้าเป็นไหมพรมมันย้วยนะคะมันจะย้วยนะพอรีดออกมาย้วย แต่บุภาว่าถ้าใช้ไหมซัมเมอร์เส้นเล็กๆอ่ะก็สวยนะเสื้อตัวเนี้ยแต่มันจะถักมันจะถักเยอะนิดนึง นี่นะคะ อันนี้ลงช่องว่างนะคะ พอดูตรงนี้มันจะดูเหมือนบานนิดนึงนะเดี๋ยวมันจะมาอีกรอบหนึ่งค่ะที่มาเก็บนะ อันนี้3หลักนะคะพันหัวเข็ม1ครั้ง ถ้ามีแพทเทิร์นอย่างนี้ก็ง่ายค่ะแต่ลายด้วยลายมันง่ายด้วยแหละแต่ว่าบุภาจะถักให้ดูว่า ถ้าเป็นไหมพรมนะคะมันจะ ขนาดไหน มันจะความห่างความอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะขนาดไหนเผื่อท่านผู้ชมจะได้เลือกว่าจะใช้ไหมอะไรถัก จะใช้ไหม แต่ว่าถ้าใครถักไหมซัมเมอร์ได้ก็ใช้ไหมซัมเมอร์มันจะสวยนะคะสีขาวเสื้อตัวนี้นะไหมซัมเมอร์มันจะเป็นเล็กๆนะมันใส่หน้าร้อนหน้าไหนก็ได้นะของบ้านเราอะ แต่มันจะใช้เวลาอยู่เพราะตัวมันใหญ่ นะคะ อันนี้ก็ทำหลักตรงข้างมันนะคะตรงข้างมันทำหลัก อันนี้ตรงที่มันจะขึ้น ตรงคอค่ะเราทำแบบนี้นะตรงขอบข้างเนี่ยตรงที่จะขึ้นคอเนี่ยเราทำแบบนี้ได้เลย ตรงนี้ก็ อันนี้ใช้4หลักนะคะบุพาถักมือซ้ายมันก็เลยจะนี่นิดหนึ่งตรงนี้มาก็เป็น3หลัก ก็เหมือนเราเริ่มใหม่ค่ะเราเริ่มเหมือนข้างล่างใหม่ อันนี้พันหัวเข็ม1ครั้ง3หลัก แล้วก็โซ่สอง สองโซ่นะคะ โซ่สอง สองโซ่ แล้วก็ข้ามมานี่เลยนะคะ มันก็จะไม่บานตรงนี้แหละ ตะกี้มันจะเหมือนบานใช่ไหมคะ เหมือนบาน มา3หลักตรงนี้ พอดูจากที่เขาถักไว้ตัวอย่างที่เขาถักไว้ ที่ลายนั้นนะคะ มันก็สวยนะ บุพาว่าก็สวยนะ นี่นะคะ แล้วก็2โซ่ 2โซ่ ก็หลากหลายแบบนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านค่ะ ก็เลือกเอา คือบุภาจะหาแบบประมาณแบบเสื้อมาให้อะค่ะ แต่ก็ถักนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ถักจน เป็นเสร็จเข้าตรงเข้าตัวอะไรนี่นะคะ ส่วนใหญ่คลิปของบุภาเนี่ย ก็จะประมาณหาแบบเสื้อใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมดู ท่านผู้ชมบางคนที่หาได้ก็ไม่ว่ากันค่ะ ก็ข้ามไปเนาะ ก็เลือกเอาค่ะ เลือกดูเอา แต่ท่านผู้ชมบางคนก็ ไม่อยากจะไปนั่งหาแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูแบบเสื้อของบุภาก็ได้ แล้วก็ลายถักเนี่ยก็คือ มีสอนไว้นิดหน่อย นิดหน่อยนะ แต่ว่าเข้าแขนเข้าคอเนี่ยไม่ได้สอนไว้เนี่ยนะคะ พอมามันก็จะเป็นแบบนี้นะ นะคะ แล้วเราก็ขึ้นต่อไปนะ ขึ้นต่อไป เดี๋ยวพอขึ้นอีกอันหนึ่งนะ ให้ดูว่ามันจะเป็นวงยังไง อันนี้4ขึ้น4นะคะ ตรงนี้จะด้านข้างมันเนาะ อันนี้3ได้3หลัก พอ3หลักเสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้ จะได้เห็นมันจะเป็นวง เป็นเหมือนวงกลมนิดนึง เป็นเหมือนวงกลมนิดนึงตรงช่องมันเนี่ยค่ะ คือเวลาเขาคิดแบบนะ เขาก็เก่งเก่งคนคิดแบบนะ คนคิดแบบลายถักนะคะ บุภาถือว่าเก่งนะ เป็นคนเก่ง ก็มีของต่างประเทศอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าประเทศอะไร อันนั้นเขาจะมีสอนแต่ลายถักนะ ทำตัวอย่าง แต่เขาสอนช้าๆ แต่ว่าเขามีลายถัก คือลายถักใหม่ๆอะค่ะ บุภาก็ ไปดูอยู่ แต่ว่ามันต้องถักเป็นตัวถึงจะมาให้ท่านผู้ชมดูได้นะ มันไม่มีแบบเสื้อนะ คือเป็นแค่ลายถัก แต่ทีนี้ว่า อีกเจ้าเนี้ย เขาจะมีแบบเสื้อ แต่เขาไม่มีวิธีถัก <laughs> ก็เลยว่า เอ๊ะ เรามาถักเสื้อใส่ ก็เลยไปเอาแบบเสื้อมา แต่อันนั้นต้องบุภาต้องถักเสร็จเป็นตัวถึงจะเอามาลงได้ พอเขาสอนลายไว้แล้วใช่ไหมคะ เราจะไปลอกลายเขาก็ไม่ได้นะ นะคะมันจะเป็นวง เนี่ยถ้าไหมพรมมันก็ถักได้ไวนะครับก็เสร็จไวนะเพราะว่าถึงตัวใหญ่มันก็จะไวนะแต่มันจะร้อนหน่อยไหมบ้านเราอะ ถ้าใครไม่ได้ทำอยู่ในห้องแอร์จะร้อนหน่อย แต่ถ้าเป็นไหม summer เหมือนผ้าปูโต๊ะของบุผาเนี่ยอันนี้มันเป็นไหมเส้นใหญ่หน่อยนะ เป็นของวีนัสอะค่ะแต่ว่ามันเป็นเส้นใหญ่หน่อยไม่น่าจะเป็นเบอร์20อะ เบอร์20เนี่ยถักสมัยเด็กๆนะถักก็ถักได้ ก็ถักไปเรื่อยๆค่ะสมัยเรียนหนังสือถัก ก็มีช่วงที่เริ่มทำงานเนี่ยไม่ได้ถัก ตอนนั้นไปเป็นแม่ค้าขายของจตุจักรมั่งอะไรมั่งทำมาหลายอย่างค่ะ <laughs> ช่วงเสาร์อาทิตย์ พอมาตอนนี้พอมันมี YouTube ใช่ไหมคะก็เลยลองดู อันนี้ตรงข้างที่ขึ้นเนี่ยค่ะตรงเนี้ย ลักษณะที่ทำเนี่ยคือตรงที่ตรงคอนะคะตรงที่แหวกคอนะตรงที่แหวกคอด้านข้างให้ทำแบบนี้นะคะ ด้านข้างนะอันนี้โซ่หนึ่งแล้วเราก็มาหลัก นะคะ ตรงด้านข้างที่เราจะขึ้นตรงคอนี่นะคะมันก็จะเป็นวงแบบนี้นะแต่อันนี้มันต้องมองภาพรวมนะมองภาพรวม ไกลๆค่ะมันถึงจะสวย มันก็จะเป็นตาแต่ว่าด้วยแบบที่ถ่ายมามันขาวๆแบบนั้นนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ให้ดูเป็นลายถักง่ายๆนะมีแพทเทิร์นนะแต่ว่า ตัวนี้บุภาว่าถ้าบ้านเราค่ะบ้านเราใช้ เดี๋ยวค้างหน้าจอไว้ บ้านเราใช้ถ้าใช้ไหม summer บุภาว่าจะสวยนะเสื้อตัวเนี้ย ก็แนะนำว่าใช้ไหม summer หรือไหมอะไรอะ ไหมที่เป็น ไหมสหศิลป์นะคะไหมสหศิลป์บุภายังไม่เคยลองของเขามาใช้นะแต่ว่าถ้าตัวนี้ถ้าจะใช้ไหม อันนั้นก็ได้ค่ะ ไหมอินโดอ่ะแต่ว่าลายมันจะห่างถ้าไหมอินโดมันจะลายห่างๆนะ มันก็จะดูห่างๆมันจะดูภาพรวมก็จะสวยอยู่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะชอบแบบไหนนะแต่ว่าถ้าลายเล็กๆอ่ะเป็นไหมแบบเหมือนผ้าปูโต๊ะของบุภาเนี่ยบุภาว่าก็จะสวยนะลายนี้พอถักออกมารีดออกมาแต่ต้องถักแน่นมือนะคะแนะนำให้ถักแน่นมือนะ ลายถึงจะออกมาสวยเหมือนตัวแบบตัวนี้ค่ะเนี่ยค่ะก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าหลากหลายแบบนะก็ประมาณว่าของบุภา มาแนะนำ แบบเสื้อแล้วกันฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะตอนนี้ลองทำกันดูนะแบบง่ายๆหลากหลายแบบค่ะไว้ใส่กันค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ